สดมาแล้วมีทุกชิ้นส่วน เชิญมาอุดหนุนกันได้เลยนะครับ
หมูสดมาแล้วครับ หมูสดๆมาแล้วครับ เนื้อแดง สะโพก คอหมู กระดูกหมู สันนอก สันใน สามชั้น สันคอ มีมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้ว หมูสดมาแล้วครับ หมูสดมาแล้วครับ หมูสดๆมาแล้วครับ เนื้อแดง สะโพก คอหมู กระดูกหมู สันนอก สันใน สามชั้น สันคอ มีมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้ว หมูสดมาแล้วครับ สะอาดถูกหลักอนามัย ปลอดสารพิษ ปลอดภัย ไม่มีสารเร่งเนื้อแดง จากโรงฆ่าสัตว์ที่ผ่านการตรวจมาตรฐานจากกรมปศุสัตว์ หมูสดคุณภาพเยี่ยม มาบริการถึงหน้าบ้านแล้วครับ ยังรับทำหมูสดในพิธีงานต่างๆ ราคากันเอง สอบถามที่รถบริการของเราได้เลยนะครับ
สดมาแล้วมีทุกชิ้นส่วน เชิญมาอุดหนุนกันได้เลยนะครับ หมูสดมาแล้วมีทุก